สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ พบกับ ช่องแม่ดวง ชาแนล เด้อค่ะ มื้อนี้แม่ดวงสิพา ไปเบิ่งสวนหลังบ้านเด้อค่ะมีต้นบักยม ช่วงนี้ออกลูกหลายหลายค่ะจะเอา มะยมมาเชื่อม <coughs> สิพาพี่พาน้องไปทำวิธีการเชื่อมมะยมเด้อค่ะเชื่อมมะยมไว้ถ้ากินหรือไม่ก็เอาไว้ถ้าแจกลูกหลานเด้อค่ะไปเบิ่งกันเลย
มะยมหลังบ้านนะคะมีต้นเดียวแล้วก็งามงามดกเป็นไห้ปีนี้ดกดกบ่รู้จะเอาไปเฮ็ดอิหยังเอาไปเชื่อมกินดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งขั้นตอนการเชื่อมมะยมเด้อค่ะ มะยม ที่แม่ดวงจะเอามาสาธิตนี่คือเอามาแค่1 กิโลกรัมแล้วค่ะเนาะ ส่วนผสมของมันก็คือมะยม1 กิโลกรัมนะคะ มะยม1 กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวอย่างละ250 กรัมเกลือ1ช้อนโต๊ะปูนใส1ช้อนโต๊ะนะคะอันดับแรกก็คือเอามะยมมาล้างให้สะอาดสะอาดจาก2น้ำก่อน หลังจากนั้นก็ตั้ง ไฟ เทน้ำลงไปน้ำประมาณ1 ลิตรนะคะสำหรับต้มน้ำเกลือไว้แต่แช่มะยม เอาแช่มะยมดองไว้ พอมันเดือดแล้วก็ ให้เอาไว้ให้มันเย็นๆเสร็จแล้วก็ เทแช่มะยมไว้ดองไว้สักประมาณคืนหนึ่งแล้วกันเนาะตื่นเช้ามาจั่งค่อยเอามาเชื่อมต่อก่อนสิเอามาเชื่อมก็ล้างน้ำมะยมออก จากน้ำเกลือซะก่อน ค่ะพอหลังจากหาน้ำแล้วก็เราก็มาเตรียม น้ำปูนใส เตรียมน้ำปูนใสสำหรับแช่มะยมประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ น้ำปูนก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เอามาละลายกับน้ำประมาณลิตรหนึ่งพอให้มันท่วม มะยมนะคะ กวนๆแล้วก็เอาเฉพาะน้ำปูนใสที่มันเป็นใสๆน้ำใสๆเนี่ยพอหลังได้ที่แล้วก็เอาเทรินน้ำใสๆใส่อีกกะละมังอีกกะละมังหนึ่งเพื่อที่จะนำ มะยม มาแช่ไว้อยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ค่ะบ่ต้องไปแช่โดนแล้วก็ประมาณ1 ชั่วโมงก็เอาขึ้นมาก็เอาไปเชื่อม แช่ให้มันท่วม มะยมเลยค่ะ หลังจากนั้น บ่ต้องล้างค่ะ เอาไปตั้งไฟ หม้อกระทะเทใส่หม้อกระทะเลยค่ะเปิดไฟปานกลางบ่ต้องเปิดไฟแรงเลยค่ะเด้อ แล้วก็เอาใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้คือน้ำตาลทราย เทลงไป หลังจากนั้นก็น้ำตาลทรายแดง เทลงไป ส่วนผสมกัน นะคะ แล้วก็ คน น้ำตาลทรายกับมะยมให้เข้ากัน เพื่อบ่ต้องการให้ติดหม้อกระทะนะคะเนาะ หยอดน้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อต้องการให้น้ำกับ น้ำตาล เชื่อม เข้าหากันค่ะ ช่วงนี้ก็เปิดไฟปานกลางบ่ต้องเปิดไฟแรงด้วยค่ะเนาะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ก็เชื่อมไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนกระทะ ก็บ่ต้องไปคน ก็ปล่อยไว้ให้น้ำเชื่อม จะออกมาเองค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็น น้ำตาล มันก็จะละลายออกมาท่วม มะยมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆเราก็ปล่อยเราก็เชื่อมไปเรื่อยๆใช้เวลาอยู่จากนี้ไปก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ40 นาทีถึง45 นาทีพู้นล่ะค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆใส่ไฟ ปานกลาง จะสังเกตเห็น มะยม เปลี่ยนสีแล้วค่ะเปลี่ยนสีเป็นจะเริ่มออกเป็นสีแดงแล้ว ออกเหลืองๆออกสีแดงๆแล้วจะเริ่มออก สีเหลืองออกสีแดงๆ ตอนนี้เราก็ลดไฟ ลงค่ะลดไฟหรี่ไฟอ่อนๆลง เริ่มได้ที่แล้วค่ะเนี่ยเริ่มได้ที่แล้ว เห็นไหมคะเริ่มเป็นสีแดงแล้วมันจะเป็นสีแดงโดยอัตโนมัติโดยที่เราบ่ต้องมาเพิ่มสี อาหารหรือสีหยังเลยจะเป็นสีของธรรมชาติเลยค่ะเป็นสีแดง ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะ ตัก ออกไปรับประทานได้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้ ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
แม่ดวงก็ขอจบคลิปการเชื่อมมะยมไว้เพียงแต่เท่านี้เด้อค่ะ ท่านนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่ดวงชาแนล เพื่อที่เป็นกำลังใจให้แม่ดวงได้ทำคลิปใหม่ๆ มาสู่ฟังต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ